เตรียมตัวทำงานได้แล้ว แคท เธอร้องไห้อีกแล้วเหรอ
ไม่
ไม่ ไม่แล้วนี่อะไร
มันเกิดขึ้นตอนฉันไม่รู้สึกตัว ฉันควบคุมมันไม่ได้
น้ำตาคือความอ่อนแอของมนุษย์ เธอต้องควบคุมมันให้ได้ อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก อย่าลืม เธอคือฮีโร่สังหาร เธอต้องไม่มีความรู้สึก ไม่มีหัวใจ
เข้าใจแล้ว
ตามฉันมา ฟาโรห์มีงานสำคัญให้เธอทำ
สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะ